จากครั้งที่แล้วนะคะที่โกทุยกูรูอาหารพื้นถิ่นภูเก็ตหรือที่เรียกว่าอาหารปุนเตได้พาตุนไปเดินสำรวจตลาดสดเทศบาล1หรือว่าตลาดหมันซานเพื่อที่จะไปทำความรู้จักกับวัตถุดิบท้องถิ่นของภูเก็ตและซื้อวัตถุดิบมาทำเมนูโบราณหาทานยากอย่างกะหรี่ไหมฝานที่อร่อยสุดๆจนตูนนี่ถึงขนาดต้องวิทน้ำซุปซะจนเกลี้ยงถ้วยเลยค่ะ
กินอย่างนี้แสดงว่าอร่อยจริง
มื้อเย็นวันนี้นะคะตูนก็มีนัดกับโกทุยอีกครั้งหนึ่งเพราะโกทุยบอกว่ายังมีอาหารพื้นถิ่นภูเก็ตอีกหลายเมนูที่หาทานยากแล้วโกก็อยากจะทำให้ตูนได้ทานโกยังการันตีด้วยนะคะว่าเย็นวันนี้กับข้าวเต็มโต๊ะแน่นอนเพราะว่าอาหารมื้อเย็นเนี่ยถือว่าเป็นอาหารมื้อใหญ่มื้อสำคัญของคนภูเก็ตเป็นเวลาที่สมาชิกในครอบครัวจะได้มานั่งล้อมวงทานข้าวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาก็เลยต้องทำกับข้าวหลายอย่างหน่อยค่ะ
ตามคำสั่งโกทุยนะคะโกทุยบอกว่าเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้ทานอีกมื้อนึงเป็นมื้อใหญ่เลยแต่ว่าอยากทานนี่ต้องออกแรงหน่อยโกทุยเลยให้ตูนมาซื้อของวันนี้3อย่างแต่ว่าที่ต้องมาซื้อที่ตลาดเนี่ยมี ปลามงโกบอกว่าเอาแค่ตัวใหญ่เท่านั้นตัว3โลเท่านั้นเล็กกว่านี้ไม่เอาใหญ่กว่านี้โกก็ไม่เอาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ปลามงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งที่แค่ชื่อเนี่ยตุงก็เกือบจะจำไม่ได้ละคือ เคยเค็มอึก ไม่รู้จะไปหาที่ไหนไม่เคยเห็นเกิดมานะคะก็เดี๋ยวไปถามพ่อค้าแม่ค้าเขาข้างในน่าจะบอกอยู่ค่ะ ค่ะ
ที่โกเจาะจงว่าต้องเป็นปลาตัวใหญ่หนัก3กิโลเท่านั้นนะคะตัวเล็กๆหลายๆตัวไม่เอาก็เพราะว่าปลาตัวใหญ่เนี่ยจะเนื้อแน่นแล้วก็ทานอร่อยกว่าค่ะ
ไม่มีคนขาย ปลามงมีไหมคะ อันอย่างนี้เหรอโอ้ตัวใหญ่จัง ตัว3โลมีไหมคะ2โลเท่าไหร่อ่ะ โอเคโอเคได้ แล้วนะคะปลามง
ปลามงหรือปลากระมงนะคะเป็นปลาทะเลตระกูลเดียวกับปลากระพงแล้วก็ปลาสำลีมีมากในทะเลอันดามันคนภูเก็ตเนี่ยจะนิยมเอามาทำเป็นแกงไตปลาเพราะว่าตัวใหญ่มีเครื่องในเยอะค่ะ
ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ได้วัตถุดิบอย่างแรกแล้วนะคะต่อไปก็ต้องไปซื้อเคยเค็มค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่ถ้าให้เดานะคะก็น่าจะคล้ายๆกับกะปิเพราะว่าคำว่าเคยเนี่ยน่าจะหมายถึงกุ้งเคยที่ใช้ทำกะปิ ตุนก็เลยตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่ร้านขายเครื่องปรุงที่อยู่ชั้นล่างค่ะ
อันนี้แน่เลย พี่คะ มีเคยเค็มไหมคะเคยเค็มนั่นเป็นยังไงเอ่ยขอดูหน่อยอันนี้เหรอเคยเค็มมันคืออะไรคะเนี่ยสีเหมือนกะปิมองนี่ยังเห็นตัวกุ้งเล็กๆอยู่เลย
ชื่ออาจจะฟังดูแปลกนะคะ แต่จริงๆแล้วเคยเค็มเนี่ยก็คือกะปิน้ำค่ะ มีวิธีการทำที่เหมือนกับการทำกะปิเลย คือเอากุ้งเคยตัวเล็กๆนะคะ มาดองเกลือไว้ 3-4 วัน แต่ยังไม่ต้องไปตากแดดให้แห้งจนกลายเป็นกะปิ เอาไว้ใช้เป็นเครื่องปรุงรสให้ออกเค็มๆเปรี้ยวๆ เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาการถนอมอาหารของทางภาคใต้ค่ะ
อ่า โอเคขอบคุณนะคะ
วัตถุดิบสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือดอกดาหลาที่ใช้เป็นเครื่องปรุงให้แกงตุงนี้มีรสเปรี้ยวอมหวาน
พี่คะมีดอกดาหลาปะคะ หมดแล้วอ๋อปกติก็ขายใช่ไหมอ๋อแล้วร้านอื่นมีไหมอะ
หาดูที่ตลาดเราไม่มีนะคะ พ่อค้าก็เลยแนะนำว่าให้ไปหาดอกดาหลาที่ร้านขายต้นไม้ดูค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวหนูเดินไปหาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูหาดอก ดาหลาพอดีจะเอาไปทำกับข้าวสัก7-8 ดอกอะค่ะที่นี่มีไหมคะ
มีครับมีครับ
มีเหรออยู่ตรงไหนคะหนูขอดูได้ไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับไปเลยครับ
โอเค
ไปไกลนิดเดียว
อันนี้แล้วอย่างนี้ขายยังไงอะคะ
ถ้าขายเป็นดอก 5 บาทครับ
ดอกละ5 บาท
ครับผม
อ๋ออุ้ยแล้ว มันมีแบบเดียวป่ะคะหนูต้อง
มีตอนนี้ที่ในสวนมีอยู่3สีครับคือมีสีชมพูสีแดงทางนู้นนะครับแล้วมีสีขาวอยู่ทางนู้น
ค่ะ มีสีแดงสีชมพูสีขาวอ๋อเขามีหลายสีเหรอคะ
ครับ ครับมีหลายสีครับ
อ่ะแล้วจะเอาสีอะไร <laughs> โกจะเอาสีอะไรไม่รู้ไม่ได้ถามมาถามแต่ว่าเอากี่ดอก
ไม่ก็เอาไปทั้ง3สีเลยนะครับ
เอาไปทั้งสามสีเลยเหรออ่ะแล้วเขาทำกับข้าวเขา
ครับผม
สีอะไรต่างรสชาติอะไรกันไหมคะ
ก็คล้ายๆกันครับคล้ายๆกันแต่ความนิ่มของกลีบเนี่ยสีชมพูมันจะนิ่มที่สุดเลยครับเหมาะสำหรับการทำอาหาร
หรอ หรอ
ครับ
อ๋อโอเคถ้าสีชมพูเหมาะแก่การทำอาหารอันนี้คือแบบเหมือนดอกไม้ประดับ <laughs> เหมือนดอกปักษาสวรรค์อะไรอย่างงี้นะคะลักษณะต้นอะไรอย่างงี้
ใช่เป็ นไม้ประดับได้ด้วยครับ
อ๋อนี่ทานได้เหรอคะ
ทานได้ครับ
โอเค
การทานนี่ทานตั้งแต่ดอกอ่อน นะครับดอกอ่อนคือดอกประมาณนี้นะครับดอกอ่อน
ว่ะ อืม
นะครับ อันนี้คือบานเต็มที่ นะครับแล้วทีนี้หน่อก็ยังทานได้เลยครับหน่ออ่อนนี้
อ๋อทานได้หมดเลย
ครับ
ดอกดาหลาหรือกาหลานะคะ เป็นดอกไม้ท้องถิ่นของทางภาคใต้ อยู่ในวงเดียวกับพวกขิงแล้วก็ข่า เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลย ทั้งปลูกเป็นไม้ประดับ แล้วก็ยังเอาไปทำอาหารได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกต้ม จิ้มน้ำพริก ใส่ในแกงต่างๆ แล้วก็ใช้ผสมในข้าวยำได้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ จะไปทำเป็นแกงนะครับ รออันนี้ออกก่อนนะ
อันนี้เขาบอกว่าพี่เขาบอกว่าถ้าจะแกงนะคะ ให้ใช้ดอกอ่อนๆแบบนี้ที่ยังตูมๆอยู่อย่างนี้ แต่ว่าอันนี้สวยดีอ่ะเดี๋ยวเอาไปฝากโกด้วย
และแล้วนะคะ ตุลก็ได้ดอกดาหลา ปลามง แล้วก็เคยเค็ม วัตถุดิบที่โกทุยต้องการมาครบทั้ง3อย่างแล้ว ช่วงหน้านะคะ ก็ถึงเวลาเข้าครัวไปทำอาหารปุ้นเตกันต่อแล้วค่ะ อยากรู้จริงๆเลยนะคะว่าแกงตูนี้แล้วก็เคยเค็มอึกที่โกทุยบอกว่าจะทำให้ทานเนี่ย จะมีหน้าตาแล้วก็รสชาติเป็นยังไงสักครู่เดียวค่ะ